เอ๋วันมีดี story จ้ามื้อนี้ยายไฝสิมาพาอ่าอ่าพี่น้องเนาะจ้ะเนาะมาฮดอ่าน้ำบรรพบุรุษของเฮาเนื่องในวันอ่าขึ้นปีใหม่ ปีใหม่ไทยเนาะจ้ะเนาะจ้าและก็มากับทีมงานจ้า อ่าทักทาย เอฟ ซี หน่อยจ้าจ้าทีมงานทีมงานยายไฝจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า คนสวยคนสวยจ้ะไปไปจ้ะกำลังแดดพอดีพี่น้องเอ่ยจ้ะ อ่าตามเรามาเลยจ้าไปด้วยกันจ้า
ไม่บอก ถ้าว่าจะตั้งไหนแต่ว่าจะไม่รู้ เด็กลุกนะคะ
อันนี้ก็เป็นวัดอ่า
โพสีสุธาราม
โพสีสุธารามบ้านพังขว้างเหนือจ้าตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะพี่น้องจ้าจังหวัดเดียวกันกับยายไฝจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
เด้อัน
ชื่อแบมนะคะเกิดวันที่
พาดกระดูกเขาไป
สิบเจ็ดตุลาคมค่ะ
มาทางนี้ก่อนมาเลยทางไปที่เหลือ
ทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะได้แต่งงาน
จ้าถึงวัดแล้วจ้า
เรื่องแต่งงานเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนและตัวแบมเองก็ฝันอยู่แล้ว
อุ้ยมันถือขวด
คิดมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าอยากจะมีครอบครัวที่
เบิ่งสายไฟเด้อ
สมบูรณ์ที่สุดค่ะ เคยคิดว่าตัวแบมเองหมดหวังเรื่องความรักแล้วจะ
ขออนุญาตด้วยจ้า จ้า
เรียกว่า <laughs> จะร้องไห้ ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ
อันนี้พาดใส่กระดูกของของพ่อยายไฝจ้านายบุญโยงแสนพรมจ้า อ่า
ที่มาของเบอร์มงคลมันเกิดจากที่ว่าแบมดู
เพิ่นเพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ไลฟ์สด
พี่น้อง
พี่ที่เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันค่ะ
ก็ประมาณยี่สิบสี่ปีแล้วจ้า
ที่เขาบอกว่าอยากได้เบอร์มงคล
อันลูกๆกะระลึกถึงเนาะที่ฮอดเพิ่นกะ
ให้ติดต่อไปทางดีแท็ได้เลย แบมเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแบมรีบติดต่อทางดีแท็
มาพด มาเอาน้ำน้ำหอมมาพรม อันพาดกระดูกของเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้า
บอกวันเดือนปีเกิดหลังจากนั้นดีแท็ก็
และยายไฟก็มีอันมาลัยมาไหว้เพิ่นนำด้วยจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะ
แจกเบอร์มงคลที่ ตัวแบมได้เลยค่ะไม่มีค่าดูอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
จ้าผู้ใดคิดฮอดคิดถึงบรรพบุรุษกะมากับยายไฟได้เด้อจ้ะเด้อจ้ะยายไฟสีอธิษฐานเพื่อ
แบมลองคิดว่าขอขายของดีแต่ความรักดีคือขอให้ครอบคลุมทุกด้าน
อ่าพี่น้องจ้ะจ้ะ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์ก็คบกันมาได้ครึ่งปี
อาพ่อเอ้ย มื้อนี้กับวัน
ก็คือเราก็มีความคิดว่าโอเคเราก็คบกันไป
ปีปีใหม่ไทยเด้อจ้ะบ่ได้มีหยังมาตอบแทนเจ้าอัน
เรื่อยๆไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เปลี่ยนเบอร์แล้วค่ะความสัมพันธ์มันชัดเจนและมั่นคงมากเลย
จะเอาน้ำหอมน้ำหอมมาพรมเด้อพ่อเด้อ ให้ ชีวิตครอบครัวของลูกเต้าที่
พี่เขาดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจว่า
ยังมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขและก็ให้
ผู้ชายคนนี้แหละที่
พี่น้อง เอฟซีทุกคนเด้อพ่อเด้อที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าในภายในประเทศไทยของเฮานี่แหละที่อันติดตามมันยายไฟคือลูกของเจ้านี่แหละเด้อให้เพิ่น
เราอยากจะแต่งงานด้วย ตัวแบมเองแบมรู้สึกและแบมก็เชื่อ ว่าการเปลี่ยนเบอร์ค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆ
ชีวิตครอบครัวเพิ่นเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองเด้อพ่อเด้อ จ้าเอาส่งบุญส่งบุญกุศลไปหาเอฟซี
นี่นะครับเบอร์มงคลเฉพาะคุณแบมนะครับ
ทุกทุกคนนะพ่อเนาะ
เบอร์มงคลจริงต้องตรงกับดวงเดือนเกิดนะครับ
จ้าพี่น้องจ้า
อย่างคุณแบมเนี่ยเกิดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมซึ่งอยู่ในช่วงของ
อ่ายายยายไฟกะ อธิษฐานอธิษฐานเพื่อเด้อจ้าพี่น้องอันเอฟ ซี จ้า
ราศีกัน
จ้าและก็ไปอัน
ราศีกันจะต้อง
เอาให้
มีเลขสองเลขหก
ให้ให้อันทีมงานยายไฟฮดน้ำมนต์ฮด
เลขสี่ ในเบอร์โทรศัพท์นะครับก็จะช่วย
น้ำหอมให้เพิ่นก่อนจ้า
เสริมดวงเรื่องของความรักได้ให้สุขสุขนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเรื่องของ ให้มีความสำเร็จและความราบรื่นที่ดีตามมาครับ มาเลือกเบอร์มงคลเฉพาะคุณเลยที่เว็บไซต์และมีแบมทุกสาขา
จ้าเอา ทีมงานยายไฟเพิ่นกอธิษฐานเพื่ออันพี่น้อง
เบอร์
เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองจ้าจ้า จ้า อันช่วงนี้เพิ่นกำลังอ่า แต่ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิเตรียมงานพุทธาภิเษกเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเตรียมแล้วแต่บัดนี้อ่าช่วงนี้อันปัญหาโรคโควิดเข้ามาเพิ่นก็เลย เก็บละจ้ะ เก็บเก็บเครื่องเก็บของเข้าเข้าไว้คือเก่าจ้ะปีนี้หมายความว่าบ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะจ้าจ้ะ มาจ้ะ
โอ้พูดดีอัน
จ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้าเพิ่นกำลังอ่าเก็บงานมันบ่
เอาผ้าผ้าขึ้น
โอ้
เก็บ
บ่ได้เก็บบ่โอ้เอาผ้าขึ้นคือเก่า
ผ้าขึ้น
ผ้าพิเศษ ตอนตอนแรกหาเอาลงเนาะ
ลงเสาเข็ม
จ้าตอนแรกเพิ่นเอาลงว่าสิจัดงานพุทธาภิเษกจ้าบัดทีนี้อ่าโควิดเข้ามาก็เลยบ่ได้จัดจ้าเพราะว่าอันยันโรคระบาดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยสิเอาผ้าขึ้นไว้คือเก่าจ้า จ้า
ตอกตอกเสาเข็ม สร้างพระซื้อกัน
เออ
ลงเสาเข็มสร้างพระ บ่ได้พุทธาภิเษก
เออบ่ได้บ่ได้เฮ็ดแล้ว
ตอกเสาเข็ม
ตอกเสาเข็ม วางศิลาฤกษ์ตอกเสาเข็ม
ตัวนี้ของไผ่เนาะ
เฮ้ย
ของยายเก๋
ก็ไปอยู่น้ำโตเลยที่บ้านเลย
เออ
อ่าของไผ่
<laughs> ติดตามเด้อติดตามเด้อสองวันมีดีสตอรี่เด้อ
อ่าของ
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจยายไฟเด้อ ยายเก๋ยายเป๋พามาตอนไหนเนาะ
เออไปพูดที่ที่
อ่านมุยายจะสตาดี
มีรายชื่อ
มันก็ส่งไปกับสวัสดี เอฟ ซี
ต้องถามช่อง
ฮะ
ถามช่อง
ฮะ
สอบถามช่อง
หรอ อ่ะจับไปจับมา มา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  ยายไฟฝากท้องนี่เด้อจ้าเด้อ อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี จ้า
ครับครับครับ
อ้าว อ่าเปิดหน้าทักทายทักทายอ่าพี่น้องอ่าอันนั้นเนี่ยจ้าทักทายพี่น้องอัน จ้ามีแต่คนหล่อๆได้จ้า
ครั บ กินในนี้รอกูหมู่เด้อ
<laughs> มีแต่คนหล่อๆกำลังเหนื่อยอยู่จ้า
ไปทั่วประเทศกูได้นะ
เทระบอ เรียกว่า
อ่าจ้าจ้าขอบคุณละลายเด้อจ้า
ครั บครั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 บ เดี๋ยวของโทรทัศน์กลับบ้าน
ช่องเด้อมีใครมีช่องยังอยู่บ่ใครได้เปิดช่องอยู่บ่
บ่บ่
โอ้มีแต่ยายไฟเนาะ
คนหนอคนไทย
ช่องวันมีดีสตอรี่จ้าเด้อ
โอ้คนคนหนอคนไทยจงรวมน้ำใจรักไทยเถิดนา
เออเดี๋ยวที่ไปเนาะ
จ้าจ้า
รัก
ต้อง
ขอบคุณมาก
ชาติรัก
ครับต้องหนึ่งก็
ตารักศาสนารักศาส
วันมีดีสตอรี่วันโอแหวน
ดีดี
รักษาเอาไว้
แม่
ครับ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 
แล้วเมืองไทย ของพี่น้อง
ครับครับ
เป็นบ้านอย่าเป็นคนพาลซึ่งบ้านซึ่งไผเฮาเป็น
ถ้าโพสต์ที่มาจะสิบพูด
วันคือวันทีเนาะวัน
คนไทยหัวใจเดียว
เออวันที่
นอนหนูธรรมดา
อย่าเลี้ยวอย่าเที่ยว
วันที่ จ้ามาจ้า
ด่าแต่กัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นจุดศูนย์รวมน้ำใจของคนไทย แมนบอ หากวันชาติยัง หากวันชาติยังคนไทยก็ยังละ
เออเอาไปให้อันนั้นเนาะ เอาไปให้ จ้าทัดกับลูกอ่า เอฟ ซี ของยายไฟเด้อจ้าเด้อเออทีมงานทีมงานโมเมนโมเมน เอฟ ซี ทีมงานจ้าทีมงานยายคอดจ้า อันนี้ของไผ่ยาย
ของ
อยู่น้ำอยู่น้ำเดียวเลยเนาะ
อยู่น้ำเดียวเลย
กับยายโถน
โอ้
สามแม่ลูกกับเช้าอยู่ลำเดียวกันเลย
ยายโถนสามสามสามพ่อแม่รู้
อืม คือกัน เนี่ยอ๋ออยู่ไปไหม
อ้าวมาหุดให้เด้
เพิ่นจังอบอุ่น
ได้
อสงกรานต์ลูกเต้ามาหุดให้ได้
อยู่น้ำเดียวอบอุ่น
แม่พวกอะไรเขาบอกลงมาสะสี่สอง
แล้วคนเขาคุณ กับแม่มาหุดให้
เห็นว่าผู้ลงมาเนี่ย เห็นแล้วนะ ยังรับน้องรวยเด้อพี่นาย มีเงินมีคำไม่ดี
นะเดี๋ยวค่อยเอาน้ำหอมไปได้ อ่ะตาเทียงเนาะ
น้ำ มีน้ำหอมนั่นเด้ออยู่นี่เห็นเด้อ
เออน้ำหอมน้ำอบน้ำหอมเด้อตาเทียงยายยดและกะ
อ้าวขีดตะวันใส่ว่าไป
ยายโทน
ยายโทนเด้อ
เอามีไหม
เออ ซุ้ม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 อยู่ในโฮมกัน
เออให้ลูกให้หลานอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้ออยู่ทาง
แม่รู้เลยค่ะบอกแล้วไปกับแม่ก่อนนะ
ทางที่ก็ได้ ทางพุ้นก็ขอให้มีความสุขชีวิตครอบครัวอยู่ทางพุ้นเด้อทางพี่ก็ขอให้ชีวิตลูก
ไก่แบบ
ซุ้มซื้นเด้อบ้านนี้เด้อ
หลานมีความสุข
ลูกเต้ามาหดน้ำให้ได้ สงกรานต์ เย็นเย็นเย็น
พูดรู้แต่เที่ยงเรายิ้มไปเปยยายยดก็ยิ้มไปเปยล่ะ
เห็นขนาดเลย
อย่าลืมเด้อตอนแรกหาสามโตตรงๆรางวัลที่หนึ่ง
เออ
เออ
หกโต
อืม
เราเคยบอกเลย ด้วยเราเคยบอกเลย บอกว่าถึงเราบอกแล้ว
เออ
มาเขาอีกแม่
สิเย็นแล้ว เอาหดให้เอออยู่ดีมีเฮ ลูกเต้าก็ได้มาหด
ทำมังรวยได้ บางอย่างแล้วน้องโผมีเดะ
อืม
อืมลูกเลี้ยงกันเด้อ
อยู่ผู้เดียวได้อยู่กันหาให้งานให้การ เนาะ
มันพอปาน
จ้าวันนี้อันยายไฟก็ได้มาทำบุญกับพระพระอาจารย์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
กินแล้ว ถ้าเมียกะบ่ยอมเอาเบอร์สองเพื่อหลอนละซ้ำ
ก็พอดีเห็นไทยบ้านเพิ่นอ่า
ทำเป็นตะลึงทุกคน
ตอนแรกว่าจะมีพุทธาภิเษกอะไรจ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้จัดจ้า
สมมือ ทุกคน ทั้งรังมาถึงใจ
ก็เลยเพิ่นสิเก็บอัน
ไผก็ดี
เพิ่นสิเก็บอ่าอันที่อ่าเสียบ
พ่อไผ ใหญ่สู่คน
เสียบเงินจ้าเก็บเข้าไว้จ้าปีหน้าฟ้าใหม่จังสิได้จัดเนาะจ้ะเนาะ
คอย บอกให้ ให้เขา เพราะเขา ลดเท่าแก่
จ้า
การตัดสินละเพราะมีผู้แพ้ผู้หันแต่ตอนท้องกันโอ้ยนั่นละนากีฬาสองสีนะ
ดอกไม้ก็งามงามเนาะ
อนากีฬาสองสีโอ้ยช่องเจ็ดสีก็มี
เพิ่นกำลังอ่ะ
ออก
พระอาจารย์เพิ่นกำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้างบ้านให้บ้านทางฝั่งเหนือเจริญรุ่งเรืองเด้อจ้ะเด้อนะ เต็มบัด รู้เพิ่นกำลังสร้างโบสถ์โบสถ์ก็เพิ่งสร้างเสร็จ สร้างเสร็จปีนี้มันบ่ยายโบสถ์สร้างเสร็จแล้วมันบ่
ยังยังยังติดแต่ยังไม่ติด
โอ้ยังบ่เสร็จจ้ะโบสถ์เพิ่นก็ได้เพิ่นเว้านะจ้ะ สร้างไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้าจ้ะ ก็ขอให้พี่น้องได้บุญน้ำละลายเด้อจ้ะเด้อยายไฟถ่ายให้เบิ่งแล้วก็ได้พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องอยู่ประเทศไทยเฮาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
นั่งลุงบ่ ถ่ายให้พี่น้องบ่
จ้าถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนำ
แต่ก่อนไม่รอกุราแต่ก่อนไม่รอกุราทำไรไถนาหากินสบา
จ้า จ้า
ยอยู่บ้านทำงานเรื่อยไปมันมาขายสบายเรา ถ้าหากมีเงินลงทุนนะคงจะเพิ่มพูนรายได้ของเรา
ไปไปดิไปหา ไปหาอันนั้นลุงก่อน
ก้อย บอกเจ้าจะเทียบกับเขาพาเรา
ไป ทาดอัน
ไผตะพาดักคุณหาเงินลงทุนมาแต่เป็นเท่าไรใจให้มัน
ทาดอ่าแฟนนางนิ้มนะบ่าวคมเพชรนะเพราะ น้องเคย ไปทาดน้องเคย
เงินสั่นสูงสุดตีตั้งเวที เอาให้ดอกบัว
จ้า พอดีเพิ่นกำลังอาสิเฮ็ดพิธีตอกเสาเข็มจะเพิ่นขึ้นไปจ้ะ ขึ้นไปอ่า ขึ้นไปวัดเนาะจ้ะ เอาวัด วัดโพสีสุทธารามบ้านขว้างเหนือจ้ะ จ้ะโดยพระอาจารย์พระอาจารย์โต้งจ้ะ จ้ะเดี๋ยวนี้ดีเสาเข็มเพิ่นมันแบบ ไปไปออกมาทางนี้ เรื่องพอดีแล้ว จ้ะโบสถ์เพิ่นก็งามขนาดได้จ้ะ โบสถ์เพิ่น ก็ยังสร้างบ่เสร็จจ้ะ ก็กำลังสร้างไปเรื่อยๆจ้ะ จ้าออกมาออกมาจ้ะจากวัดแล้วจ้ะพอดีถึงประตูวัดแล้วจ้ะ วัดโพธิ์ศรีสุทธารามจ้า จ้ะ ออกมาแล้วก็พอดีหน้าวัดกะกะเจ้าตั้งอ่า ตั้งจุดตรวจเนาะจ้ะจุดตรวจอ่าช่วงในวันสงกรานต์จ้ะอ่าเป็นอบตพังขว้างจ้ะ ของอบตพังขว้างจ้ะ ไปพอดีเฮาก็ เดินทางเมื่อน่าจะนะ อันนี้เป็นบรรยากาศจ้ะบรรยากาศรอบนอกวัดจ้ะ จ้ะ จ้าเดี๋ยวยายไฟสิพาอัน เอฟ ซี กลับจ้า จ้าเนาะกะ อ่า วันนี้อัน อ่ายายไฟกับพามาได้บุญเนาะได้บุญน้ำกันเนาะจ้ะเนาะระลึกถึงญาติพี่น้องของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วเนาะจ้ะจ้ะกับอ่า ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกับยายไฟก็อธิษฐานให้ละเด้อจ้ะอธิษฐานให้อัน เอฟ ซี ทุกคนจ้ะจ้ะ และก็ วันนี้ก็ อายายไฟกับขอฝากคลิปนี้เด้อจ้ะอาจจะจะให้ความระลึกถึงแก่บรรพบุรุษของเฮาจ้ะ อ่า อายายทีมงาน ทีมงานของยายไฟจ้าจ้ะขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจ้ะขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขหลายๆเด้อจ้ะเด้อในช่วงปีใหม่ไทยนี่จ้า จ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย